ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องราวของการเรียนในห้องเรียนใช่ไหมแต่จะบอกว่าในยุคนี้เนี่ยการเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวไม่พอแล้วคุณผู้ชมต้องมาเรียนนอกห้องเรียนแล้วเขามีการวิจัยนะคะว่าการที่เราเรียนนอกห้องเรียนเนี่ยจะทำให้เราจำได้มากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรื่องราวเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
อืม มันน่าเบื่อเนาะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นเรื่องของการเลี้ยงโคเนื้อค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในหลายกิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียนนะคะที่โรงเรียนตาคงวิทยารัชมงคลพิเศษตำบลตาคงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้มีการจัดการสอนวิชาชีพการเลี้ยงสัตว์ต่างๆหลากหลายชนิดนะคะโดยมุ่งเน้นการสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนเนี่ยเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำและสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลังจากจบการศึกษาได้ด้วยค่ะ
เอาละครับและอย่างที่ได้บอกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้นะเพราะว่าอ่ะ
ครับ
อืม
ถ้าเราเรียนในหนังสือในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็จะอีกความรู้หนึ่งอะเนาะอันนี้พอ่
ใช
อืม
ลงมือทำจริงๆอะเนาะน้องป้ามันก็ได้เห็นภาพได้กลิ่นวัวอย่างนี้ไง
ครับ
คนละ feel เลย
เออ
เออ
อืม
ก็คือได้สัมผัสจริงๆได้ทำจริงๆนะครับซึ่งการจัดทำฟาร์มโคเนื้อคงวิทย์เนี่ยนะครับเริ่มต้นโดยนาย SURAPONG รัตนโพธนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษกจุดประสงค์ที่เขาทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นได้เรียนรู้ทักษะวิชาชีพนำไปปรับใช้ในชีวิตหลังจากที่จบการศึกษาไปแล้ว
ครับ
โดยภายในฟาร์มก็จะมีการเลี้ยงวัวหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีวัวโคแบบลูกผสมมาหมดเลยทุกพันธุ์เลยนะ
เออ
ชาโรเล่นะ
ชาโลเล่เหรอ ชื่อพันธุ์เขา
โคลูกผสมวากิว
อันนี้เนื้อวากิวใช่ไหมที่เขาชอบกินกัน
อุ๊ย ถ้าผมไปเลี้ยงนี่จะเลี้ยงให้ดีเลยนะฮะโตขึ้นมาเราแบบไม่ได้หวังอะไรเลย
<laughs> คุณจะทำมันลงเหรอไหม
คุณเลี้ยงแบบมีจุดประสงค์นะ
ไม่
เลี้ยงแบบมีจุดประสงค์
เนี่ย
คุณเลี้ยงมาแล้วคุณจะฆ่ามันลงเหรอเชอสาร
ก็ให้คนอื่นฆ่าแล้วเดี๋ยวผมกิน
โอ้ยโหดโหดวังเลยอ่ะ
ดูโหดร้ายไหมฮะ อ่ะแล้วก็ยังมีโคลูกผสมแองกัสนะครับโคลูกผสมพื้นบ้านไทยแล้วก็โคลูกผสมบ
ครับ
บรามัน
รามัน รวมกว่าสามสิบสองตัวทั้งพ่อแม่พันธุ์และวัวที่ตอนนี้กำลังเติบโตด้วยนะครับ
อ๋อซึ่งแน่นอนนะครับเด็กๆก็ไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเรียนรู้การให้อาหารแล้วก็พันวัวเท่านั้นนะครับแต่เรียนรู้ถึงการผสมเทียมแบบธรรมชาติไปเลยนะแบบ
อืม
อืม
รู้ลึกรู้จริงไปเลยการให้อาหารและสามารถจำหน่ายวัวให้กับนายฮ้อยนายฮ้อยที่ว่าก็คือไม่ใช่นายฮ้อยทมิฬนะฮะเป็นนายฮ้อยก็คือพ่อค้าคนกลางที่จะมาติดต่อรับซื้อทุกเดือนนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถนำปุ๋ยไปใส่หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิเหรอฮะเออหญ้าเนเปียนเอาหญ้านรกจักรพรรดินะฮะและหญ้าหวานอิสราเอลที่ใช้เป็นอาหารสัตว์ในฟาร์มด้วยนี่นะ
ครับ
อืม
ครับอ่ะนอกจากการเลี้ยงวัวนะครับมากันที่เรื่องของการเลี้ยงหนูนาอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เป็นไฮไลท์และให้น้องๆนักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับเป็นอาชีพใหม่ที่ชาวอีสานชอบทำและเขาชอบกินด้วยนะหนูนาเนี่ยเนื้อเขาว่าอร่อยผมก็ไม่เคยลองกินเหมือนกัน
เห็นไหมเขาเลี้ยงเขามีจุดประสงค์ผมบอกแล้ว
นะแล้ว เออนะคุณเคยกินไหมคุณเคยกินไหม
ไม่ เคย
มันน่ารักอะคุณกินมันลงเหรอพี่เป้กินลงไหมฮะ
ไม่หนูนาตัวจะใหญ่กว่าหนูบ้านและสะอาดกว่า
ไม่ไม่ สำหรับพี่เขาคือเขาคือหนูน่ารักน่ารักไม่กล้ากินเขา
เออนี่ไงนางฟ้าของเรา
อืม เดี๋ยวผมจะหลอกเอามาให้ทั้งสองท่านกิน
นะ <laughs> อ่ะโดยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะเขาก็จะเลี้ยงเลี้ยงแบบเปิดเปิดเนี่ยฮะเปิดโล่งๆเลยนะครับในบ่อซีเมนต์
ครับ
มาวางซ้อนกันสองชั้นพร้อมทำฝาปิดจากแผ่นกระเบื้องปิดเอาไว้ด้านบนสำหรับเลี้ยงหนูนาให้อยู่เป็นคู่ๆภายในบ่อซีเมนต์นะฮะ
โดยหนูนาที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะคะ จะจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจไปซื้อไปเลี้ยงขยายพันธุ์เนี่ยในคู่ละ
ดูสิน้อง
หนึ่งพัน บาทนะ
โอ้เหรอฮะ
ส่วนหนูนาโตเต็มวัยที่เลี้ยงแล้วเนี่ยสามารถนำไปจำหน่ายและนำไปเป็นอาหารได้จำหน่ายกิโลกรัมละ
อ๋อ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อุ้ยแพงกว่าหมูอีก
ซึ่งโอ้ซึ่งที่ฟาร์มเลี้ยงหนูนาแห่งนี้นะคะ
โอ้ มันมีเนื้อเหรอ
สามารถจำหน่ายหนูนาให้กับชาวบ้านที่ชอบกินหนูนาได้อย่างต่อเนื่อง โดยเมนูเด็ดที่ชาวบ้านนิยมทำมีอะไรบ้างนี่เลย หนูนาย่าง ผัดเป็ดผัดเผ็ดหนูนา
เออ
แกงหนูนาโอ้โห
เหรอ
อืม
คนแถวนี้นี่พูดแล้วน้ำลายสอเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเลยในสคริปต์เนี่ยเขาบอกว่าพี่ปูเป้ต้องบอกว่ารู้สึกหิวขึ้นมาเลยนะครับพี่ปูเป้ครับ
สคริปต์เขียนมาว่า เออ แต่พี่เป้บอกไม่กินไง
ไม่กิน
คือแบบคือถ้าเกิดจะเอามาให้เรากินนะมีข้อแม้เดี๋ยวคืออย่ามาเป็นตัว
เนี่ยเห็นไหมเขาเขาแบบว่าพร้อมแล้วให้รับประทานนะจ๊ะอย่างนี้
ดูดิ คุณกินเขาลงเหรอดูเขาทำหน้าดิ
ลงครับอ่ะนอกจากเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีวัวแล้ว
หนู
มีวัว
นะ
วัว
แล้ว
มีหนูแล้วยังไม่หมดครับโรงเรียนนี้คือแบบว่าโอ้โหซาฟารีมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
เออ
ยังเลี้ยงแพะด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะมา
เออเขาเลี้ยงแพะอีกกว่าสามสิบตัวอันนี้ให้อาหารแพะการเลี้ยงอย่างมีจุดประสงค์นะครับ
ก็คือจะกินมัน
<laughs> กินนมแพะอะไรอย่างนี้นักเรียนเนี่ยเล่าว่าเลี้ยงแพะมาประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วแพะเลี้ยงง่ายเหมือนเลี้ยงวัวแต่ว่าอาหารที่ให้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็หญ้าจักรพรรดินรกที่ปลูกเองรวมทั้งให้กากมันหมักยีสต์เพื่อที่จะเสริมโปรตีนให้กับแพะด้วยนะครับ
อ่ะเหรอ ครับ เออการทำกิจกรรมเหล่านี้ครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้และได้นำไปปรับใช้เลี้ยงสัตว์ที่บ้านได้นะรวมถึงยังเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้จากรุ่นพี่เนี่ยสู่รุ่นน้องไปได้อีกการเลี้ยงแพะที่นี่นะครับเป็นแพะเนื้อคุณผู้ชมไม่ใช่แพะนมนะเชื้อสารถ้าเลี้ยงอ่ะหวังนมจะคงไม่มีแต่เป็นเนื้อแน่นอนนะครับ
วิน่ารักน่ารัก อุ้ย
เขาบอกว่ามีฟาร์มที่เป็นตลาดประจำรองรับโดยตรงอยู่แล้วแล้วก็มาติดต่อซื้อเป็นประจำเนื้อแพะเนี่ยนะครับขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาทในแต่ละเดือนครับขายได้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวก่อนขายเนี่ยน้องๆเด็กๆนักเรียนจะต้องรู้ว่าแพะต้องมีขนาดตัวเท่าไรจะสามารถขายได้ยังไงนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยมีแม่พันธุ์แล้วประมาณสี่ตัวและคลอดลูกแล้วหนึ่งตัวเป็นลูกแฝดสองตัวที่ค่อยให้ต้องให้นมเสริมในสองตัวนี้แหละนะฮะที่น้องต้อง อะไรเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูกันอยู่
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ทางด้านนายสุรพงษ์รัตนโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนตาคงวิทยารัชมงคลพิเศษนะคะได้บอกว่าทางโรงเรียนได้ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้น้อมนำพระราโชบายทางด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบมาเป็นต้นแบบในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนนะคะตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก เลยนะคะโดยจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เพื่อสร้างพื้นฐานให้กับผู้เรียนเนี่ยมีความมั่นคงมีคุณธรรม
อ่า
มีจริยธรรม และมีงานทำมีอาชีพที่เป็นรูปแบบ ผ่านการทำฟาร์มโคเนื้อ การเลี้ยงแพะ เลี้ยงปลาในกระชัง แล้วก็เลี้ยงหนูนาอีกด้วยค่ะรวมถึงการปลูกหญ้าที่ใช้เป็นอาหารของสัตว์อีกด้วยนะคะ
ครับ
ก็ถือว่ารอบด้านจริงๆนะคะ นักเรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ต้องแบบว่าต้องอย่างเงี้ยต้องเรียนครบกันเลยนะคะะเดี๋ยวไปฟังเสียงผอ.กันสักนิดนึงค่ะ
อ่า
ทางโรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้
ฟาร์มน่ากลัว
เกี่ยวกับด้านทักษะอาชีพอย่างมากมาย อย่างจุดที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของทักษะอาชีพในเรื่องของฟาร์มโคเนื้อ แล้วก็จะมีเรื่องของการเลี้ยงแพะปลาในกระชัง การเลี้ยงหนูพุกนะครับ แล้วก็รวมถึงการปลูกหญ้า ที่ใช้ในการเป็นอาหารของของสัตว์นะครับ ซึ่งจุดต่างๆก็จะมีลูกๆนักเรียนรับผิดชอบอยู่นะครับ
อ่าเป็นไงฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้มุ่งมุ่งเน้นแต่การเรียนในห้องเรียนเท่านั้นเนาะ
ครับ
ครับ
อย่างที่น้องป้างน้องต๊อบได้บอกไว้ว่าถ้าหากว่าเราได้เรียนนอกห้องเรียนได้ลงมือทำเองเนี่ยมันจะจำได้แล้วกลายเป็นอาชีพของเราในวันข้างหน้าได้เลยค่ะ
อืม เออ ในสมัยผมหมอจำได้ถ้าเกิดลงไปเลี้ยงแบบออกข้างนอกจริงเนี่ยคือเลี้ยงปลาดุกอุย
ครับ
อุ้ย
น่าเบื่อมากนะฮะเลี้ยงปลาดุกอุยอ่ะ
โรงเรียนมีบ่อน้ำขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมันตายง่ายมาก แต่ถ้าเกิดมันโตแล้วมันจะอึดมาก
เออ ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดโยน ถ้าเกิดแบบสมมติว่าโยนอะไรแปลกๆไปปุ๊บเนี่ยเขาติดเชื้อตัวหนึ่งนะ ก็จะตายทั้งบ่อเลย
อ๋อ
อ๋อ ก็ต้องดูแลเขาไง ก็เป็นการเรียนรู้รู้จักอ่าวิถีชีวิตของสัตว์ด้วย
นี่ไงเป็นที่มาของสำนวนว่าปลาเน่าตัวเดียวตายทั้งคอก
เออนี่ไง
เออก็เป็นไปได้นะ ส่วนยุคผมเนี่ยไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรเลยแต่ว่าปลูกผัก
ไม่สอนแบบเลี้ยงสัตว์เหรอ
ปลูกผัก
อ่า
เออทำแบบว่าผักสวนครัวในโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาทำเออ
มีหน้าคุณถึงทำผักบุ้ง
เออเชอสารฟาร์ม
เป็นการเป็นการแบบว่าปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กกินผักด้วย
<laughs> ค่ะ
ส่วนเนื้อเนื้อเนี่ยเราไม่เลี้ยงเขาเราซื้อเอา
ซื้อเอา เออ นี่ไง
ซื้อกินเอา
อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวของสีสันวาไรตี้นะครับ ที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมนะครับครบ